การจัดงานในครั้งนี้นะคะ สืบสานตำนานไหมไทยของดีเมืองมัญจาคีรีประจำปีพุทธศักราช 2568
และทุกภาคส่วนนะครับ รวมทั้งนักท่องเที่ยวและท่านผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านครับที่ได้ร่วมกันทำให้มีงานสืบสานตำนานไหมไทยของดีเมืองมัญจาคีรีประจำปี 2568 ในวันนี้ครับ
ในส่วนของงานวันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอบคุณอำเภอมัญจาคีรีและคณะดำเนินงานทุกหน่วยงาน ที่จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับชุมชนอำเภอมัญจาคีรีบ้านเรา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานสืบสานตำนานไหมไทยของดีเมืองมัญจาคีรี ประจำปี 2568 ในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับงานสืบสานตำนานไหมไทยของดีเมืองมัญจาคีรี
การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในอำเภอมัญจาคีรีของเราค่ะ ประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งอำเภอมัญจาคีรีของเรานี่มีแหล่งท่องเที่ยวนี่หลากหลายค่ะ เรื่องที่ดังๆ และกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งทอผ้าไทย ผ้าไทยของเราไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมอีลี่ค่ะ ก็ต้องบอกว่ามีแค่หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่ผลิตอยู่ที่อำเภอมัญจาคีรี แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ เป็นหมู่บ้านเต่าแล้วก็กล้วยไม้ช้างกระค่ะ ที่ขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็หมู่บ้านเต่ามีมานานกว่าหลายสิบปีแล้วค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ ที่ได้มาเที่ยวชมเมืองขอนแก่นและอยากมาเยือนอำเภอมัญจาคีรี ก็ขอให้มาเที่ยวหมู่บ้านเต่าดู กล้วยไม้ช้างกระ แล้วก็เที่ยวชมเมืองมัญจาคีรี เพราะว่าเป็นวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นที่นี่ค่ะ ค่ะในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ของเราก็ยังมีการเดินแบบผ้าไทยค่ะ เพื่อโชว์วัฒนธรรมไทย ผ้าไทยประจำภาคอีสานภาคอีสานสวยงามยังไง และภายในงานก็ยังมีบูธโอท็อปอาหารและเครื่องดื่ม เป็นของประจำอำเภอมัญจาคีรีของเราอีกมากมายเลยค่ะ และอยากฝากนะคะ ปีหน้าก็อยากจะให้มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวอำเภอมัญจาคีรีนะคะ เพื่อที่จะให้คนต่างอำเภอหรือคนต่างจังหวัดได้เข้ามาเที่ยวชมในอำเภอมัญจาคีรีของเราเยอะๆค่ะ
ครับสำหรับอำเภอมันจาของเรานะครับ ก็มีแหล่ง ท่องเที่ยวที่สวยงามครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเรายังมีหมู่บ้านเต่านะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีเต่ามากมายนะครับ มาสัมผัส วิถีชุมชนนะครับ วิถีชีวิตคนกับเต่านะครับซึ่งเป็นที่น่าสัมผัสเป็นอย่างยิ่งครับ นอกจากนั้นเรายังมี สินค้าโอท็อปนะครับที่สำคัญคือผ้าไหมอีลี่ครับซึ่งเป็นผ้าไหมที่ มีชื่อเสียงครับ เนื่องจากว่าไหมมีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งใส่แล้วเย็นสบายนะครับ ซึ่งหา ดูหาชมได้ยากนะครับในอำเภอมัญจาคีรีครับ เชิญชวนนะครับ แล้วก็ได้มาเที่ยวสัมผัสเมืองมัญจาคีรีของเราครับ ขอบคุณครับ